เปิดตามองให้เห็น เปิดใจสัมผัสให้ลึกซึ้ง เปิดมุมมองใหม่ๆ ด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วเก็บเกี่ยวความสุขจากทุกการเดินทาง สวรรค์บนดินก็เกิดขึ้นได้ในหัวใจคุณ
Grab your suitcase, your playing shoes. Well, grab your suitcase and your songs and blues.
และตอนนี้นะคะปุ้ยก็เข้ามาอยู่ในสวนทุเรียนนะคะ ที่เขาว่ากันว่าเป็นอาสมแห่งทุเรียน เป็นสวนอนุรักษ์ทุเรียนกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ แล้วก็เป็นสวนทุเรียนโบราณอีกด้วย โอ้โห เรียกว่ามีหลากหลายชื่อมากๆ และตอนนี้นะคะ เจ้าของสวนทุเรียนที่ว่า ซึ่งมีชื่อว่าสวนละอองฟ้านั้นก็อยู่กับปุ้ยแล้วนะคะ คือพี่ชาตรีโสวรรณตระกูลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาตรี
สวัสดีครับ
โอ้พี่ชาตรีสวนที่นี่ได้รับการขนานนามหลากหลายชื่อมากๆเลยตกลงสวนพี่นี่คือทำทุเรียนแบบไหนคะ
ทำในแนวเกษตรทางเลือกหรือเกษตรธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้การเรียกกันเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะมองในแง่มุมไหน ครับ
อืม
ครับ อย่างที่สวนนี้ก็เราก็เป็นมุมมอง
ค่ะ
เหมือนกันว่าเราเราทำในแบบอนุรักษ์ นะครับ
อืม
แล้วก็มีมุมมองทางศิลปะเข้าไปด้วย
เออแล้วมุมมองทางศิลปะกับการทำสวนทุเรียนมันมาเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันได้ยังไงคะพี่
ถ้าเราพูดถึงประวัติของทุเรียนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยเพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขาเขามีเรื่องสุนทรียะเข้ามาเกี่ยวด้วย
อืม อื
หมายถึงว่า
ม
จะทานทุเรียนแต่ละพันธุ์เนี่ยเขาจะต้องรู้จักทุเรียนพันธุ์นั้นเป็นอย่างดี
อ๋อ
คือเมื่อกว่าห้าสิบปีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในยุคที่ ผมเป็นเด็กๆการจะทานทุเรียนสักผลนึงเนี่ยคือแม่เป็นเจ้าของสวนแล้วก็ขายทุเรียนเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลูกๆก็มีโอกาสที่จะได้ได้รับรู้ถึงบรรยากาศ
อืม
การ บริโภค ทุเรียนในสมัยนั้น
ค่ะ
ว่าคนซื้อเนี่ยหรือคนที่ทานทุเรียนเนี่ยจะมีความรู้แล้วก็จะมี
อ๋อ
ทุเรียนพันธุ์โปรดของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสุนทรียะเนี่ยไม่ได้เกินเลยไปเลยเพราะว่า
ค่ะ
ทุเรียนที่จะได้ราคาเนี่ยเขาจะได้ลักษณะประจำพันธุ์แล้วก็มันจะมีความงาม
อืมค่ะ
คืองามด้วยรูปทรงผลที่มันเป็นลักษณะประจำพันธุ์
ค่ะ
สวดทรงขั้ว
ค่ะ
หนามเนี่ยจะถูกมันคือมีความประณีตในการ
อืม
ปฏิบัติกับ ผลไม้ชนิดนี้
ของพี่เนี่ยที่บอกมีห้าสิบสายพันธุ์มันมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่ที่อยู่ในสวนเราเนี่ยค่ะ
ครับ อ่ามันมีส่วนหนึ่งที่เป็นของโบราณเลยนะครับอย่างอย่างอย่าง
ค่ะเออ
คนโบราณเนี่ยเขาแบ่งไว้เป็นห้าวง
ห้าวง
คนที่มีความรู้เนี่ยอาจจะงงๆสักนิดหนึ่ง
<laughs>
คือ คำว่าวงของคนโบราณเนี่ยเขาใช้เมล็ดเพาะนะครับ
ค่ะ อ๋อเมล็ดนะคะ
อ่าเมล็ดเมล็ดเพาะ
อ๋อ
คืออ่าเริ่มจาก วงกบก่อน
วงกบ
อ่าไม่ใช่หน้าต่างนะ
ไม่ใช่วงกบหน้าต่าง <laughs> ค่ะ
คือวงของอ่า ทุเรียนพันกบนะครับก็เริ่มมาจากพันกระเกตนะครับแล้วก็กลายมาเป็นกบแร่เท่ากบเล็บเหยี่ยวกบตาขำกบชายน้ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่คือพันธุ์ทุเรียนโบราณเลย
ใช่ใช่อันนี้คือหนึ่งวงที่ที่เขาเรียกว่าวงวงวง
อ่ะอีก วงวงกบ
วงกบ
อ่ะอีกวงหนึ่งนะคะ
อ่าวงก้านยาวนะครับ
อ๋อก้านยาวที่เรารู้จักกันดี
ครับอ่าอาจจะเป็นอ่าก้านยาววัดสักก้านยาวทรงหวดนะครับ
อ๋อ
ก้านยาวสีนาคนะครับก้านยาวบุญยัง
ค่ะ อืม
คือคือเขาใช้เมล็ดเพาะแล้วก็มีพันธุ์ต่างๆออกมาเขาก็เรียกวงหนึ่ง
อ๋อ อ่านี่วงก้านยาวละ
แล้วก็ลักษณะที่ที่ คล้ายๆกัน
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยเอาเมล็ดก้านยาวไปเพาะแล้วออกมารูปทรงเขาไม่เหมือนแม่หรือรสชาติไม่เหมือนเขาก็เรียกว่าเมล็ดใน
ค่ะ
คือให้ให้รู้ว่าพันธุ์พันธุ์นี้ มันแตกต่างจากแม่พันธุ์มากแต่ใช้เมล็ดเพาะอันนี้ก็เป็นเป็นภูมิปัญญาหรือเป็นวิชาการสมัยก่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ่ะแล้วมีเรามีกบวงกบละวงก้านยาวละอ่ะวงที่สามคือวง
อ่า วงลวง
วงรวง
นะครับ ฮะลวงลวงรอรอลิงแล้วโดยมากก็จะใช้รอลิง
อืม ค่ะ อ๋อลอลิง เป็นลวงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพันธุ์ใช่เพราะว่าพันธุ์นี้เนี่ย อ่าเป็นเป็นต้นตระกูลของทุเรียนหลายๆพันธุ์อย่างเป็นแม่พันธุ์ของชะนีด้วย
อืม อ๋อค่ะ
ครับเป็นแม่พันธุ์อ่าอาจจะเรียกว่าหมอนทองก็อาจจะมีลูกผสมของรวงด้วยเหมือนกัน
อื
ครับ
ม ค่ะ
ครับก็จะมีชมพูสี
ค่ะ
อ่ามี อ่าเม็ดในรวงมีหลายๆพันธุ์ที่ที่เกิดจากรวงอย่างชะนีนี่ก็เกิดจากรวง
อ๋อ ค่ะ อ่ะ พอจากรวงเสร็จ อีกวงหนึ่ง
กำปั่นนะครับครับกำปั่นกำปั่นก็มีกำปั่นเนื้อเหลืองกำปั่นเนื้อขาว
กำปั่น ค่ะ
ฮะที่ที่เพาะจากกำปั่นเดิมเลยก็คือกำปั่นเนื้อขาว
อืม
ลักษณะนี้เขาเนื้อเยอะ
ค่ะ
รูปร่างคล้ายเหมือนหมอนทองปัจจุบันเนี่ย
อืม
จากจากดูจากรูปทรงและเนื้อของเขา
ค่ะ
นะครับเส้นใยของเขาเนี่ยกลิ่น
อืม
หมอนทองนี้ก็น่าจะได้มาจาก
กำปั่นด้วยอืม
กำปั่น ครับมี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 ข้อมูลของกำปั่นเข้าไปรวมอยู่ในหมอนทองด้วย
ค่ะ อ่ะแล้วจากกำปั่นเสร็จ
พันทองย้อย
ทองย้อย
นะครับ ครับทองย้อยก็เป็นเป็นต้นตระกูลคือที่เขาเลือกมาห้าชนิดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เขามีคุณค่าคือสามารถเพาะแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นพันธุ์ดี
อืม
ผมเรียกว่าการพัฒนาพันธุ์คือคือภูมิปัญญาของคนโบราณเนี่ยสามารถเลือก
ค่ะ ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ไว้เพาะเองได้
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าสวนละอองฟ้ากันเลยนะคะไปดูต้นทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์มากๆอย่างต้นแรกที่เราจะไปดูกันนี่มันเป็นชื่อพันธุ์ว่าอะไรคะพี่
ชายมังคุดครับ
ชายมังคุด
ครับ
ชื่อเหมือนมังคุดเลย
เอ่อเขาอยู่ใกล้กับต้นมังคุดอ่ะแล้วก็อยู่ริมริมสวนก็ชื่อว่าชายมังคุด
อ๋ออ่ะเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าพี่
ครับ เมื่อร้อยปีก็อาจจะเป็นพันธุ์ใหม่นะหรืออาจจะกว่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยชื่อชื่อ
อืม ต้นไหนพี่ต้นนี้เหรอคะ
ฮะตอนนี้คือเป็นเป็นเป็นต้นสอนเป็นออกลูกเพิ่งปีสองปีอายุประมาณสิบปีตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ชายมังคุดนะคะ
ครับยังมีลูกให้เห็นอยู่
อ๋อนี่อยู่ในวงอะไรคะพี่ที่เราคุยกันห้าวงเมื่อสักครู่
เอ่อก็น่าจะอยู่ในวงกบนะ
วงกบอืมทำไมต้นเขาต่ำจังเลยอ่ะ
ครับ ก็เขายังเด็กๆอยู่
เขายังเด็กอยู่ใช่ไหมคะอ๋อพอดีถึงเป็นบางส่วนเขาจะแบบ
ครับครับ ครับ
สูงไปเลย
ครับครับ
Walked all night with my
เดี๋ยวต้องปีนสักนิดหนึ่ง
พี่ปีเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้
คือเคาะหาช่องว่างมันนะครับ
เขาหาช่องว่าง
คือหมายถึงว่าถ้ามันมันมีช่องว่างเยอะก็แสดงว่ามันสุก
อ๋อถ้ายังแน่นๆตึบๆอยู่นี่คือยังดิบอยู่
ครับ โอ้ลูกนี้สุกน่าจะสุกผ่าให้เห็นเนื้อได้ครับ
โอ้โหอ้าวลงมาแล้ว
ครับ
ว้าว
อ่ะคุณรับหน่อยตอนนี้มัน
ว้ายรับยังไงคะพี่ พี่อย่าโยนนะ
ครับ ก็จับเอ่อ
จับจับยังไงคะ
จับตรงนี้ฮะจีบจีบนิ้วหน่อยฮะพอจีบนิ้วแล้วมันจะมือไม่โดนจับด้านล่างนะตรงนี้มันจะหลุด
อ่า ค่ะแล้วก็ประคองอ๋อโอเค
ครับ
นี่คือชายมังคุดอืม
มันสุกแล้วทานได้เลยเนี่ย
อืมเหมือนจะได้กลิ่นเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกทุเรียนสุกจะมีกลิ่น อืม
คือกลิ่นกลิ่นที่อยู่นอกลูกกลิ่นในเนื้อแล้วก็กลิ่นที่เวลาเราชิมเนี่ยมันก็คนละกลิ่นกันนะ
กลิ่นฟูจริงๆค่ะ อ๋ออันนี้ปุ้ยได้
ครับ
สูดดมตั้งแต่นอกลูกละ
ใช่
สูดดมตอนที่ยังไม่ได้ทาน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าทานแล้วความรู้สึกดื่มด่ำกำซาบและความฟูมของกลิ่นมันจะเป็นยังไงนะคะหลังจาก
ครับ
after taste แล้วนะคะต้องลองชิมก่อนแล้ว
ครับ
อืม มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้หวานแบบ หวานแหลมนะ มัน
มันจะออกมัน
มันมันกลมกล่อมมากๆอืม
ครับ อยากให้สังเกตกลิ่นมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเขาเลยเวลามาพอสมควรแล้ว คือจริงๆเขาเลยฤดูกาลมาแล้ว แต่ว่าเอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นที่มันอยู่กับต้นเนี่ยอย่างในใน
อืม เดี๋ยวไปลองสัมผัสกลิ่นหลังจากทานแล้วนะคะ
ใช่ มันอาจจะรอคุณอยู่ในลูกนี้
อืม
ครับเผอิญว่าคุณมาทำรายการพอดีเขาก็สุกพอดี
อืม มันได้เออกลิ่นมัน
ครับ อ่ามันจะมี after taste
แตกต่างจริงด้วยมันมีคนละแบบดมข้างนอกลูกก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับถ้าสังเกต ครับ ครับ
มาดมกลิ่นตอนที่แบบยังไม่ได้ทาน
ครับ
ก็อีกกลิ่นหนึ่ง
ครับ
พอทานเข้าไปแล้ว มันรู้สึกมันฟุ้งขึ้นมา
ใช่ใช่
ในจมูกในโพรงจมูกเราเลย แล้วมันแบบ
ครับ
มันนวลน่ะ
ครับ
มันนวลมันยวน
คือคือคือกลิ่นเขาเขาเขาจะมีอ่าทุกพันธุ์เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ถ้าเราเริ่มศึกษาหรือเอ่อตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะกินทุเรียนได้ทุกพันธุ์นะ
ค่ะ อืม
อ่าอีกหน่อยคุณจะตอบไม่ได้ถ้าคุณกินเยอะๆว่าคุณชอบพันธุ์ไหนมากกว่า
หัวไปไหน
กว่าพันธุ์ไหน
อ
พอชิมไปืแล้วเนี่ยเอ๊ะมันมันอ่า
ม อืม
โอกาสเหมาะเนี่ยมันหรือบรรยากาศ
ค่ะ
มันมันมันช่วยในเรื่องของรสชาติ
น่ะ นานแล้วหยุดไม่ได้
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปดู
ครับพันธุ์อื่นต่อครับ
ต้นต่อไปเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเก็บไว้เพราะว่าพี่เขาบอกว่า
อันนี้ อันนี้ติดตรงนี้
ลูกนี้รอผู้อยู่ <laughs> รอให้มาได้ทานพอดีเลย ค่ะไป เดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่ง มีชื่อว่าอะไรคะพี่
สาวชมครับ
สาวชม อุ๊ย มันเป็นหนุ่มหรือเปล่าคะ ถึงต้องมีสาวมาชม
เออน่าสงสัยนะชื่อคือมันชื่อเนี่ยมันเป็นปริศนาเหมือนกันว่าเอออยากให้เรา
<laughs> ค่ะ
เออนึกถึงตัวละครหรืออะไรบางอย่างครับ
อื ม อุ๊ย เจอทุเรียนหล่นอยู่ด้วย โอ้
อ่า
โชคดีจังเลย
ครับ
เอ๊ะ
เราอยากจะ
ปกติทุเรียนหล่นนี่เขาบอกมันไม่มีราคา มันทานไม่อร่อยจริงหรือเปล่าคะ
เอ่อตรงนั้นเนี่ยเรา ไม่มีโอกาสที่จะได้กินมันหล่น ใหม่ๆ
อืม นี่
คือ โอเคฮะถ้าขนส่งอีกสักสองวันเนี่ยมันไม่ดีแน่
อ๋อ
แต่ถ้าหล่นปุ๊บเราทานปั๊บเนี่ยอ่าเราจะได้รสชาติตามลักษณะประจำพันธุ์
อืม แล้วอย่างสาวชมเนี่ยค่ะ
บางคน
ลักษณะประจำพันธุ์มันคืออะไร
เนี่ยรูปทรงเขาจะโชว์พูชัดเจนนะครับหนามก็จะสวย
อ๋อ ค่ะ
ฮะเนี่ยมันมันมันจะมี
อ๋อเขาจะมีภูเด่นออกมาให้เห็นเลยว่า
ใช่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 ผิวเขียวสวยฮะแล้วก็เนื้อก็สีสวย
เป็นยังไง สีสวยด้วย
แล้วก็เอ่อกลิ่นรสชาติเขาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างทีนี้เราชิมมาพันธุ์แล้วเนี่ยพันธุ์นี้ก็
ค่ะ
เอ่อจะแตกต่างจริงๆคุณต้องจิบน้ำชาก่อนนะที่จะเปลี่ยนพันธุ์แต่ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอคะเพราะว่าจะได้ล้างปากใช่ไหมคะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองต่อกัน
ใช่ใช่ก็จะมีความแตกต่าง ลองลองผ่าดูเลยเนาะ
ได้ค่ะ ลองผ่าดูเลยแล้วกันค่ะ
ได้ ครับ
อืม อืม
ก็
โหยกลิ่นแรง
ฮะฮะ
อันนี้ยอมรับว่ากลิ่นแรงมาก
ครับ
กลิ่นอบอวนไปหมดทั้งปากทั้งจมูกเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือคือ
กลิ่นแรงจริง
ฮะ มีเขามีแฟนคลับเยอะฮะสาวชม
ๆอือหือ
ครับครับ แต่นี้เขาก็ค่อนข้างจะเลยเวลามานิดนะ
อืม
ถ้าเป็นเป็นตัดหรือถ้าตัดเนี่ยก็ตัดให้สัก อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็จะหลีกเลี่ยงได้แต่สีเขาก็จะไม่เข้มเหมือนอย่างนี้
อือหือ
รสชาติเขาจะอ่อนลงเพื่อที่จะให้ให้ให้ตลาดรับได้นะแต่ที่นี่พยายามพยายามจะ
อืม อืม
ให้คนเข้ามาที่สวนเนี่ยได้ได้เก็บทุเรียนที่หล่นใหม่ๆทาน
แต่ แต่เม็ดเขาใหญ่นะคะ
อ่าก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างครับ
อืม
พอเราทำตามธรรมชาติแล้วเนี่ย
อืม
คือเมล็ดใหญ่นี่ก็แสดงว่าเขาสมบูรณ์ดี
อืม
เพราะสาระของเขานี่อยู่ที่เมล็ด นะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่พืชเนี่ยเขาห่วงเหมือนลูกเขาอะ
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่เก็บข้อมูลของอ่าพันธุ์พันธุ์นี้ไว้
อืม
เขาอาจจะได้รับอ่าผสม จากพันธุ์อื่นมาแล้วฮะแล้วแล้วผลของมันเนี่ยอยู่ที่เมล็ดเมื่อคุณเอาเมล็ดมาเพาะเนี่ย
อืม อืม
มันไม่มีทางที่จะเหมือนต้นแม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันอาจจะมีเกสรของหมอนทองก้านยาวหรือชะนีอะไรก็ได้ที่ที่มาผสมแล้ว
อืม อ
หรืออาจจะมีทั้งหมด
ืม
สี่ห้าพันเพราะว่าดอกเกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะมีห้าแฉกนะฮะเป็นเป็นปุ่มๆที่ยื่นออกมารับเกสรของตัวผู้
ค่ะ ค่ะ อืม
ฮะใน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 ตรงนั้นเนี่ยห้าห้าอันเนี่ย อาจจะมีผึ้งบางตัวได้เกสรของหมอนทองมาได้อ่าอ่าใช่ใช่
อื มมันก็ผสมแบบธรรมชาติไป เรียกว่าการมาท่องเที่ยวชมสวนทุเรียนละอองฟ้าของพี่ชาตรีนั้น พี่ชาตรีมุ่งหวังที่จะให้อะไรกับบรรดาผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมคะ
อ่าสิ่งแรกเลยก็คือมิตรภาพนะครับอันนี้อันนี้เราเราเอ่อเอ่อจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งเป้าอะไรไว้
อืม ค่ะ
แต่ว่ามิตรภาพนี่มันจะเกิดขึ้นเอง
อื
นะครับในในในเอ่อโดยมีทุเรียนหรือมีผลไม้ที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นสื่อกลาง
ม ค่ะ ค่ะ
อ่าอันที่สองก็คือความรู้นะครับถ้าเรารู้จักอะไรแล้วเนี่ยคล้ายๆเรารู้จักเหมือนกันนะครับมันก็จะคุยกันง่ายอันนี้มันก็จะส่งเสริมในเรื่องของมิตรภาพไปในตัว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับมันเป็นมันเป็นเอ่อเอ่ออัตโนมัติแล้วก็
อืม ค่ะ
ในความรู้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปสู่การไม่เบียดเบียน
อืม
คือเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะเห็นอะไรที่มันเราจะเห็นเหตุผล
ค่ะ
ของสิ่งหนึ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันมีอยู่ที่นี่นะครับมันมันมันมีเหตุมีผล
อืม ค่ะ
ครับแต่ละสิ่งละอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันดำรงคงอยู่เนี่ยมันเขาเขามีเหตุผลที่ที่มีอยู่
ค่ะ อืม
คือคือเรามองให้มันอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้นเองนะครับเราอ่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ก้าวล่วงไปไหนเลยงานการทำงานเนี่ยคือให้เห็นความเป็นปกติเท่านั้นเองว่าทุเรียนเนี่ยมันสามารถจะมีหลายชนิดได้นะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อ่าแต่อ่าเราไปหวังกับตลาดมากเกินไปจนมันเหลือพันพันเดียวแล้วก็ไม่มีทางเลือกด้วยคือเขาจะทำมาเหมือนขนมอะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนอ่าทำอะไรที่มัน
อันไหนนิยมก็จะผลิตมาแต่
อ่า อ่าคุณพูด
พันธุ์นี้แหละ
คุณพูดคำว่าผลิตเนี่ยโอเคเลยก็คือเราไม่ได้ผลิต
ค่ะ ค่ะ
เราเพาะปลูก
อืม
คือคืออ่าทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยในระบบของการตลาดเนี่ยเขาเรียกว่าการผลิต
ค่ะ ค่ะ ที่นี่คือการเพาะปลูก
ครับ ใช่
เราเพาะปลูกผลิตผล
ใช่ ใช่เราเพาะปลูก
ที่มาจากธรรมชาติ
ใช่
แต่สำหรับที่นี่นี่คือเรียกว่าเป็นห้องเรียนอีกห้องเรียนหนึ่งเรียกเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่แสดงให้คนได้เห็นว่า
ครับ ครับ
การเลือกการปลูกพืชพันธุ์ให้เหมาะกับพื้นที่
ครับ
มันเป็นยังไง
ครับ
ฉะนั้นเราสามารถจะเลือกพันธุ์ต่างๆจากที่นี่ไปปลูกที่บ้านตัวเองได้ถ้ามันมีสภาพภูมิประเทศที่เหมาะเหมือนกัน
ครับ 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 อ่าและอีกในหนึ่งก็คือการอ่าทำพื้นที่ซะก่อนที่จะปลูกพืช
อ๋อ
หมายถึงว่าเอ่อบางคนเนี่ยมาถามว่าเออที่บ้านฉันเนี่ยจะปลูกต้นทุเรียนได้ไหมผมก็ต้องอ้างถึงคุณพ่อนะพ่อพ่อของผมเนี่ยก็เคยบอกไว้ว่าถ้าต้นหญ้ามันขึ้นเนี่ย
ปลูกได้ไหมอา ค่ะ อืม อืม
เราก็สามารถปลูกพืชได้
อ๋อ
แต่เรา ค่อยๆปลูกต้นกล้วยขึ้นมาก่อนคือไม้คลุมดินขึ้นมาก่อน
อ๋อ
แล้วเราก็ค่อยปลูกพืชที่เราจะปลูกคือหมายถึงว่าเราสร้างบ้านให้เขาซะก่อนทำที่อยู่ให้เขาซะก่อน
อ้อ ค่ะ ก่อนจะเอาเขามา
ก่อนเอาเข้ามาไม่ใช่อยู่ดีๆไป
เอาเขามาก่อน
ทำจนเตียนเป็นร้อยไร่พันไร่แล้วก็เอาพันธุกรรมที่คุณเลือกไปปลูก
อา อา
คุณก็จะหลีกเลี่ยงสารเคมีไม่ได้คุณก็ต้องต้องต้องทำตามระบบที่มันเป็นเทคโนโลยีซึ่ง
อืม ค่ะ
ในที่สุดเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเลือกเขาเราใช้เขานะ
ค่ะ
แต่ในที่สุดเขาก็ควบคุมเรา
โอ้โฮคุณผู้ชมคะ เรียกว่ามีมากมายหลากหลายสายพันธุ์จริงๆ แถมยังน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ สงสัยคงต้องเหมาหมดกองนี่แหละค่ะ เอาไปลองทานดูทีละพันทีละพันเลยนะคะว่าพันธุ์ไหนจะเด็ดสุด หรือว่าพันธุ์ไหนจะถูกปากที่สุดนะคะ ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะคะ รวมไปถึงสัมผัสศาสตร์และก็สุนทรียะแห่งทุเรียนนะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ ที่บ้านหุบลึกนะคะตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ที่สวนละอองฟ้าแห่งนี้แหละค่ะ เรียกว่าที่นี่ถือว่าเป็นสวรรค์ สวรรค์ของผู้ที่รักและชื่นชอบการทานทุเรียนจริงๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมอยากจะติดตามติชมรายการของเรานะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำให้เราไปถ่ายทำรายการจากที่ไหนมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันบ้างนะคะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ search คำว่า สี่สิบห้าสิบ Channel เน้นนิดนึงค่ะว่า C ของ Channel นั้นเป็น C ตัวใหญ่นะคะ รวมไปถึงติดตามชมรายการย้อนหลังของเราก็ได้ใน YouTube นะคะ search คำว่า สี่สิบห้าสิบ Channel เช่นกันรับรองว่ามีทุกตอนให้ได้ชมกันไม่พลาดแน่ๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ขอขนทุเรียนทั้งหมดนี้กลับขึ้นรถไปกรุงเทพเลยละกันโอ้โหเอาลูกนี้ละกันนะ อืมงาใหญ่สุด
Pretty blue eyes shining lady, with a love that I swore would be mine. With my heart I've spoken, this is a token of my love. With my heart I've spoken, this is a token of my love. This is a token of my love.